ของวันนี้ค่ะคณะทูต
ค่ะ
OIC ค่ะยังอยู่ที่จังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ
โดยช่วงเช้าของวันนี้ค่ะทางคณะทูตจากกลุ่มประเทศมุสลิมนะคะได้ไปที่ ที เค Park ยะลาค่ะเพื่อร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการพัฒนาขับเคลื่อนแก้ปัญหาในพื้นที่ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการลงทุนอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองของทางคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมหรือ OIC จำนวน สิบสอง คนใน แปด ประเทศที่ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยทางคณะนะคะก็ได้เดินทางมาเยือนจังหวัดยะลาเพื่อร่วมประชุมรับฟังบรรยายสรุปในภาพรวมของนโยบายการดำเนินงานของหน่วยงานทั้งในมิติความมั่นคงมิติด้านการพัฒนาและร่วมรับชมวิดีทัศน์นำเสนอแนวทางการดำเนินงานและผลการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมณห้องประชุมชั้นหนึ่ง ที เค Park ยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะก็ได้เปิดเผยว่าทางรัฐบาลพยายามที่จะให้เห็นถึงความพร้อมในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนและนักท่องเที่ยวอยากที่จะให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจสามารถขยายตัวทางเศรษฐกิจได้มากที่สุดซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศชาติได้ค่ะทางด้านของนางฮาลาฟยูซุฟอาหมัดราจับเอกอัครราชทูตประเทศอียิปต์ค่ะได้กล่าวชื่นชมรัฐบาลไทยที่ได้มีการสนับสนุนเรื่องของเศรษฐกิจและการพัฒนาในพื้นที่พร้อมยินดีที่จะเชิญนักลงทุนจากประเทศอียิปต์มาลงทุนในประเทศไทยรวมถึงให้การสนับสนุนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนไทยที่มาศึกษาในมหาวิทยาลัยในประเทศอียิปต์อีกด้วยค่ะ